เดี๋ยวขออนุญาตทราบนิดหนึ่งใครอายุ นานที่สุด อายุมากที่สุด หลวงพ่อเท่าไหร่ครับ75เอง คุณแม่เท่าไหร่ครับ82 82นะครับ โอ้โหเนี่ยผู้มีอายุพรรษาการเยอะ เนี่ยผู้มีประสบการณ์สูง ไหนใครน้อยสุดในนี้ครับ ทุกเลยครับน้อยสุดเท่าไหร่ครับ26โหเด็กสุดเลย26นะ ผมก็เพิ่ง นั่นแหละที่บอกอะนะแค่36ไม่ได้อายุนะพรรษา กะบวช3 เดือนจริงนะ แต่มาอ่านพระสูตรพระพี่เลี้ยงโยนพระไตรปิฎกให้เล่มหนึ่งอ่านท่านอ้วนไปอ่านสินะ อ่านพระสูตรปุ๊บน้ำตาไหลเลยนะเหมือนพระเจ้าเทศน์แล้ว ตำหนิ จะออกไปเป็นโคถึกเหรอโอ้โห มันจี๊ด นะจี๊ดเลยนะเป็นควายโง่ให้เขา สวมเขาไว้ไถนาเหรอโอ้โหพระเจ้าสอนในพระไตรปิฎก นะ อ่านพระสูตรปุ๊บเลยอยู่ต่อได้ถึงทุกวันนี้ครับ นะก็ถือว่า เป็น และมีพระผู้ใหญ่รูปหนึ่งท่านพูดไว้เมื่อ ก่อนเข้าพรรษาเมื่อต้นปีอ่ะ พระเราก็แปลกนะ บวชมาก็นาน พึ่งศาสนาไม่เคยศาสนาพึ่งเลย จี๊ดเลยนะ คือผมพยายามไม่รับภาระไง เป็นเจ้าวาดไหมไม่เอาเป็นไม่เอาทุกอย่างอ่ะ เป็นพระธรรมดาพอแล้วน้ำหนักก็เยอะพอแล้ว ขันธ์ห้าของหนักเนอะ หนักไหม100 กว่าโลไม่หนักได้ไงอ่ะ จะเอาภาระมาใส่ตัวเองทำไมอ่ะ ตอนแรก148อ๋อใหม่ๆ96ครับ แล้วก็ up level ไปเรื่อยเลย พอไปอยู่โรงพยาบาลสงฆ์ครับเป็นติดเชื้อกระแสโลหิต นั่งเครื่องแล้วเป็นโรคติดเชื้อกระแสโลหิตครับ หนามมันเกี่ยวน่อง บรรยายที่ขอนแก่นแล้วขึ้นเครื่องกับขาบวมปุยเลยแล้วก็จะว่า อักเสบ แล้วปล่อยมันโผล่ว่า1 เดือนผ่านมาน้ำเหลืองเต็มขาสองข้างแล้ว ที่นอนต้องทิ้งอะ แล้วไข้ขึ้นสูง90 89 องศา โยมมาเยี่ยมที่ห้องโยมท่านรู้สึกแข็งแรงไม่เป็นไร ไข้ขึ้นไม่รู้ตัวครับ โยมไปส่ง จะวิ่งรถไปสระบุรีไปส่งมาสระบุรีท่านวกอยู่ส่วนกลับเข้ากรุงเทพมาส่งมาส่ง หมอให้แอดมิดเลยอยู่พรรษาในโรงพยาบาลสงฆ์ แล้วคุณหมอมาเยี่ยมบอกท่านเดี๋ยวเข้าคอร์สดูแลสุขภาพไม่เป็นไรโยมอาตมาแข็งแรงดี เฮ้ยบอกตัวว่าแข็งแรงดี เขาเป็นอะไรนะโภชนาการ หลวงพี่ครับไม่เป็นไรกันหลวงพี่นิมนต์เดินมาตามหนูเลยค่ะ พาเบี้ยมเตียงพระ ใส่สาย เจาะคอเจาะพุงเจาะขาสายระโยงยังเต็มเตียงเลย4เคสเนี่ยโยม พวกนี้เริ่มเลย ดูแลสุขภาพ ฉันไข่เช้าเพลเย็นวันละฟองอ่ะ เช้าน้ำพริกเช้าข้าวต้มเพล น้ำพริกผักต้ม เย็นเป็นโจ๊ก แล้วก็มีไก่ อกไก่แล้วก็ไข่ต้ม ผมไม่รู้ว่ามีวงจรปิดอ่ะบนหัวเตียงผมไม่รู้ไง ผมมองซ้ายมองขวา แกะไข่ต้มยิกทิ้งถังขยะ พอโยมมาเยี่ยมเลยเป็นไงท่านอาหารโอ้ฉันได้ทุกมื้อโยม สะดวกสบายดีมาก เห็นท่านทิ้งไข่ทุกวันเลยไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ โยมเห็นนะบนหัวท่านมีกล้องอยู่นะโอ้ยตายแล้ว เป็นพระโกหกโยม มันฉันไข่ต้มทุกวันมันเบื่อครับ4 เดือนเนี่ยโรงพยาบาลสงฆ์อ่ะ ผมทิ้งไข่ต้ม เป็นแผงๆอ่ะ ท่านฉันไปเถอะไม่ได้อ้วนหรอก ท่านต้องลดน้ำหนักต้อง148ถ้ายังลดไม่ได้เลยผมอยู่นั่น4 เดือนจาก148เหลือ116 โลครับ ทำ planking อ่ะ ยกน้ำหนักตัวเองอ่ะ3 วินาทีแผล3 วินาทีแผล จนสามารถยกได้30 วินาที3 ยกอ่ะ ทั้งแนวตั้งแขนตึง แล้วก็นอนหงายหนีบหมอนยกก้นลอย ทุกอย่างเสีย3 ยกยก30 วินาทีทำได้หมดเลย เวลา4 เดือน จาก148 โลเหลือ116 โลเพียวเลย ออกโรงพยาบาลมาตอนนี้120แล้ว
ท่านลองทำไปแค่ดูครับ น้ำหนักจะลดลงมา
วันนี้ไปทำงานเหนื่อยๆกันน้ำหวานไอ้เฮลบอยอ่ะ ผสมกับโซดาใช่ไหมเย็นๆใช่ไหม แก้วเหยียกอ่ะ มาหวานทำหาเลยครับหมอสั่งให้เลิกฉันเลยอ่ะ โซดาที่ห้องเป็นนั่นนะเป็นลังอ่ะ แบบเปลี่ยนขวดอ่ะ เฮลบอยซื้อทียกโหลอ่ะ น้ำเขียวอ่ะ เบาหวานครับ286ตอนนี้เหลือ100 110 116ตอนนี้คุมได้แล้ว ก็ต้องฉันอยู่ครับมันยังไม่นิ่งยังสวิงอยู่ เพราะฉะนั้นเฉียงบอกครับร่างกายคือรังของโลก งูกี่ตัวเมื่อกี้บอกงูกี่ตัว มีงูอะไรบ้าง งูดิน งูน้ำงูลมงูคือธาตุสี่นั่นแหละ พุทธเจ้าบอกถ้าเราเลี้ยงงูสี่ตัวไม่ดีมันพร้อมฉกกัดเราตลอดเวลาเลย ใช่ไม่ใช่ ถ้างูดินฉกกัดก็เป็นอภุพาธ งูน้ำฉกกัดน้ำเหลืองเสียน้ำหนองเฟะเฟอะเลยใช่ไหม ถ้างูลมฉกก็จุกเสียด ใช่ป่ะ งูไฟฉกก็เป็นไข้ไม่สบายนั่นแหละ เพราะฉะนั้นใครมีอาพาธเดี๋ยวพอนี้ผมมีเครื่อง อิเล็กทรอนิกส์ ช่วยบำบัด มันใช้แสง อะไรนะเขาเรียกว่าคลื่นเทราเฮิรตซ์กับ MPFS เป็นคลื่น ขั้วแม่เหล็กโลก นะครับ ผมโดนเขาป้ายยามา ตัวแรกวางเท้า 37,000 ตอนนี้ให้น้าชายใช้อยู่เป็นมะเร็ง ผมเลยถอยมาอีกตัวหนึ่งเป็นกระทากายสิทธิ์มันใช้เป่าลมร้อนนะท่าน เปิดจักระศีรษะ1 นาที ฝ่ามือซ้ายขวาอย่างนาทีหลังกกหูซ้ายขวาอย่างนาทีแล้วฝ่าเท้าเสร็จแล้วก็รักษาอาการที่เป็น ใครเป็นออฟฟิศซินโดรมคอบ่าไหล่ก็พ่นไม่ลมร้อนและมีแสงสีฟ้าครับ มันปล่อยคลื่น บำบัดทะลุถึง 5-10 เซน เดี๋ยวส่งน้ำเย็นเสร็จไปพบผมที่ห้องได้ ห้อง306ใกล้ห้องน้ำครับ มีเครื่องอยู่ในห้อง นะครับ ใครอยากใช้กลางคืนก็นิมนต์เอาไปใช้ได้ นะครับ เพราะ ไปซื้อมาแล้วต้องใช้คุ้มค่า ผมผ่อนเดือนละพัน 24,000 ครับ ไอตัวนั้นก็ผ่อนเดือนละ 2,000 นะครับ เป็นราชาเงินผ่อน มีปัญญาซื้อเงินสดครับ 40,000 กับ 20,000 กว่าไม่ไหว เมื่อ2 เดือนที่แล้วก็หยุดส่งไปเดือนหนึ่งบอกโยมไม่มีกิจนิมนต์นะ ไม่เป็นไรครับท่านเสียงอ่อยๆนะไม่เป็นไรครับท่าน เขารูดบัตรให้ผมไง ผมก็ผ่อนส่งเขา นะตอนนี้เอาเครื่องให้นั่งเท้าให้โยมน้าชายใช้น้าชายอายุ91ครับน้องแม่ เป็นมะเร็งลำไส้ นะครับแล้วก็ผมก็เลยไปถอยคาถากายสิทธิ์มา มันพกง่ายไง มันใช้ลมร้อนเป่าแต่ถ้าหน้าใช้ลมเย็น ผมอยากได้อย่างเดียวคือ การหัวงอกกับให้ผมขึ้นที่เอามาเนี่ย แต่รักษาส่วนอื่นได้เนี่ยนะเนี่ยผม เป่าทุกวันที่แขนส้นเนี่ย เป่าได้วันละ2 ครั้งแล้วตอนเป่าต้องดื่มน้ำด้วยนะครับน้ำอุ่น มันช่วยให้เลือดไหลเวียน นะครับ ไม่มาตอน เมื่อช่วงแบบบอกไปยาตำรับหนึ่งใช่ไหม ป้องกันอัลไซเมอร์มีอย่าง กี่ตัว อะไรบ้างหนึ่ง มะตูม4 แว่น มะตูมแห้ง4 แว่น ตะไคร้สดกี่ต้น3 ตะไคร้สด3 ต้น
แยกไหม ผมก็ไม่กิน
หญ้าหวาน 4-6 ใบ แล้วก็เกสรบัวหลวง1 หยิบมือเนี่ยนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางได้1 หยิบมือ3-4 ตัวเนี้ย บำรุงสมองป้องกันอัลไซเมอร์ แต่ถ้าแยกเป็นตัวเนี่ย ตัว มะตูมบำรุงกำลัง ตะไคร้ขับปัสสาวะแก้ไต หญ้าหวานบำรุงแก้เบาหวาน เกสรบัวหลวงบำรุงหัวใจแต่ถ้ารวมตำรับเขาเรียกว่ายาป้องกันอัลไซเมอร์ ต้มใส่ถุงไปใส่นั่นนะผ้าขาวบางเราอะแล้วใส่กระติกน้ำร้อนเราเลยกินกาแฟกินน้ำมาแล้วร้อนครับเนี่ยเอาน้ำเนี่ยกิน คุมพื้นจังหวัดสระบุรีศาลเยาวชนสระบุรีกินทั้งสำนักงานครับ เขาต้มในบ้านต้มให้กินทั้งวันนะ เขาซื้อเป็นกิโลมาแล้วมาทำให้เจ้าที่พนักงานในที่ทำงานกิน เป็นยาป้องกันอัลไซเมอร์ นะครับ ถ้าใครปวดเมื่อยก็กินนะเนี่ย บานไม่รู้โรยดินรู้จักไหม ดอกเล็กขาวๆที่อยู่ตามพื้นน่ะ ขึ้นตามหญ้าเราอะวัชพืชอะนั่นแหละทั้งห้าครับล้างทั้งห้าเลยแล้วก็ต้ม แก้ปวดเมื่อยแก้กระษัย สดๆเลยพ่อ ดอกไม้โรยดินเนี่ยที่มันขึ้นเป็นแผลๆแต่ถ้าเป็นยาโบราณนะครับกระโปกตะเถน กระดอเจ้าเนน หมอยเยชี หีแม่ไม้ เป็นยาแก้กระษัยกร่อน
ไปถามร้านขายยา
ไม่รู้หรอกครับ <laughs> เป็นยาโบราณเขาถอดเป็นกลอนไว้โยมพ่อผมยังไม่รู้เลยนะ แต่โยมแม่สอนผมแต่เล็กๆแล้วตอน4 ขวบโยมแม่สอนไว้ แล้วก็ฟังแม่พูดอะไรวะกระโปกตะเถนกระดอเจ้าเนนหมอยเยชีหีแม่ไม้ กระโปกตะเถนคือลูกมะตูม กระดอเจ้าเนนคือกระชาย หมอยเยชีคือรากกระเทียม หีแม่ไม้คือเปลือกลูกสำโรง สี่ตัวเนี้ยเสมอภาค ต้มกินแก้กระษัยกร่อน
เฉพาะเปลือกนะครับลูกสำโรง
ใช่เปลือกลูกสำโรง เปลือกพอผ่ามาปุ๊บเนี่ยมันเหมือนอวัยวะเพศหญิงเลย
แข็งข้างในเป็นเม็ด
เพราะฉะนั้นนี่คือตำรับยาโบราณ แก้กระษัยกร่อนคือปวดเมื่อยรุนแรง นะครับอาจารย์ที่สอนกระทรวงอ่ะ คือชั่วโมงแรกเขาสอน เอาเนี่ยอ่านกลอนเนี่ยนักศึกษาหัวเราะกิ๊กแก๊กอาจารย์ด้วนเหม็นหัวเราะเลยนะ รู้แต่เด็กแล้วแม่ต้องไปฟัง นะผมโชคดีโยมแม่ชอบสมุนไพร นะผมก็เลยได้เรียนสมุนไพรแต่สอบไม่ผ่าน เป็นหมอเถื่อน
ขออีกทีได้ไหม
กระโปกตะเถน มะตูมฮะ กระดอเจ้าเนนก็คือกระชาย หมอเยชีก็คือรากกระเทียม หีแม่ไม้คือเปลือกลูกสำโรง เสมอภาคครับเท่ากัน ต้มกินแก้กระษัยก่อนแก้ปวดเมื่อย
สดหรือแห้ง
ฮะ
สดหรือแห้ง
ถ้าสดจะดีครับแต่เปลือกสำโรงเนี่ยต่อใหญ่แห้ง กระชายสดได้ครับ เสมอภาคแต่ถ้าหาอะไรไม่ได้ก็แหละไอ อะไรนะ ที่พื้นน่ะ บานมือโรยดินดอกขาวๆเล็กๆอ่ะ เห็นไหมขึ้นมันจะขึ้นแผ่ นะครับถอดมันหมดแล้วล้างเสร็จแล้วก็ต้มทั้งนั้นเลย สดๆแก้ปวดเมื่อยครับ แต่จำไว้อย่างว่ายาเชิงเดี่ยวไม่กินควรไม่เกิน 4-5 วัน ถ้าเกินนั้นทำลายไตครับ ยาถ้าเป็นเชิงเดี่ยวให้กินไม่เกิน5 วันต้องหยุด ถ้าเป็น พลดึกพลดึกคือท้องผูกอย่างรุนแรง เนี่ยเพื่อนผมที่สอบเภสัชผ่านนะ ได้ใบประกอบศิลปะนะแต่พ่อเป็นพลดึกคืออุจจาระแข็งเนี่ย2 อาทิตย์ไม่ถ่ายครับ อาจารย์อ้วน เนี่ยโยมพ่อหนูนอนไม่หลับต้องนั่งหลับทำไมอ่ะอุจจาระมันแน่นถึงลิ้นปี่อ่ะ นอนไม่ได้ครับ
กินน้ำน้อยหรือเปล่าครับ
น้อยด้วยแล้วก็ไม่ยอมถ่ายด้วย2 อาทิตย์ไม่ถ่ายคิดเอาอะ
ไม่ยอมถ่ายนี่ผมมานั่ง กินข้าวบางทีต้องจับ
เฮ้
เท้า
คือทานน้ำน้อยแล้วก็อาหารไม่ย่อย ผมทำอะไรไหมมะขามเปียกครับที่เราคั้นมะขามเปียกทำแกงส้มอ่ะ เอากากทิ้งเอาน้ำที่คั้นได้เนี่ยใส่ตู้เย็นไว้ ตัก2 ช้อนโต๊ะใส่แก้วน้ำอุ่นครึ่งแก้ว ดื่ม3 เวลาครับ กิน2 เวลาเช้ากลางวันออกหมดเลย แต่ถ้ากินเกิน4 วันนะครับเป็นโลหิตจาง ความเปรี้ยวเนี่ยทำให้โลหิตจาง เพราะฉะนั้นคนที่เขารวยกันเขาซื้อเครื่องทำน้ำด่างเคยได้ยินไหมสมัยก่อนเนี่ยเครื่องน้ำด่างดัง ของ ATV อ่ะ คือละ40,000 กว่านะ มารักษาที่กระทรวงสาธารณสุข เป็นโรคอันนี้หมดเลยพาร์กินสัน เพราะน้ำด่างมันฤทธิ์เย็น น้ำด่างกินเฉพาะหนึ่ง อากาศร้อนจัด คุณกินเนื้อสัตว์กินของรสจัดกินน้ำด่างเพื่อปรับเลือดให้เป็นกลาง ดี ถ้าอากาศเย็น หน้าหนาว น้ำด่างไม่ควรกิน เพราะทำให้เลือด มันจะไม่ปกติ
ถ้ากินน้ำมะนาวไม่ได้เลย
ถ้าได้ครับ น้ำด่างที่เท่าบ้านเราอ่ะ
คนแล้วก็
คนแล้วก็ปล่อยตกตะกอนแล้วมาทำเป็นน้ำด่างเอากระดาษลิสมัสจุ่มวัดสีถ้าแค่ ค่าเบสทั้ง 4% ดื่มได้แล้ว ไม่ต้องไปซื้อครับน้ำขี้เถ้าเราเนี่ย
ต้องมีขี้เถ้าด้วย
ขี้เถ้าที่เราทำหุงกับข้าวอะไรเงี้ย
ต้องหุงถ่านหรือหุง
อะไรก็ได้เป็นขี้เถ้าครับ
น้ำ
เอาน้ำสะอาดคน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 แล้วปล่อยให้ตกตะกอนแล้วก็เอากระดาษลิสมัสมาจุ่มวัดได้ค่าทั้ง 4%
ตัวอย่ายื่นเกินไป ตรงนู้นไกลๆ
หลวงพ่อลองเอานิ้วโป้งครับเนี่ย กดตรงนี้ลองมาใช้นิ้วโป้งนะนิ้วชี้กดด้านหลังเนี่ยแก้อาการปวดทุกโรคครับปวดหัวปวดฟันปวดอะไรทั้งหมดเลย แต่ห้ามไปแนะนำสตรีที่ตั้งครรภ์นะครับ นี่เด็กตายเลยนะกดตรงนี้ ถ้ากดตรงนี้เด็กตายเลยนะครับเด็กในครรภ์ตายเพราะอะไรวะ มันหยุดหายใจ มันเป็นการโชกเลือดให้ขึ้นไปเลี้ยงหัวใจ
ต้อง
ทั้งซ้ายและขวาครับ แก้การปวดก็10 วินาทีครับแล้วก็ปล่อยแล้วก็เป็นการกด อย่างปวดฟันนี้ไหมหายาแก้ปวดแล้วก็กด มันจะเจ็บหน่วงๆใช่ไหมรู้สึกหน่วงๆไหม กดไม่ต้องแรงมากครับพอดีพอดี เนี่ยครับ ถ้าตาฝ้าฟางใช่ไหม ให้ใช้นิ้วโป้งครับ อุดหูแต่ถ้ามีคนข้างๆเป่าไปเป่าลมใส่หูหน่อยเป่าปุ๊บแล้วอุดไว้เป่าข้างอุดไว้แล้วก็ หลับตาครับ สัก30 วินาทีนาทีหนึ่ง แล้วปล่อย จะโล่งเลย อุดให้แน่นครับอุดให้แน่น ถ้ามีคนอยู่ข้างๆให้เป่าเอาเป่าหูพี่หน่อยหูเบาเป่าเสร็จอุดเป่าข้างอุด แล้วกดหลับตาไว้ นับถึง30 วินาทีครับ แล้วก็ปล่อย ลืมตาปุ๊บโล่งไหม ตาโล่งไหม ผมก็อาศัยครูพักรักจำครับ ไปหาหมอผมไปเจอตั้งแต่ผมเรียนแพทย์แผนไทยมาผมเจอหมอแปลกๆนะ ไปเจอพี่บังที่หนองจอกเนี่ยเป็นอิสลามนะแต่เก่งมาก หมอที่รามาผ่าตัดกระดูกทับเส้นเนี่ย ภรรยากับแม่ยายเขาเป็นเขาไม่ผ่านะครับเรียกหมอบังไปนวดที่บ้าน หาย แต่ว่าเอาหมอบังไปรักษาที่โรงพยาบาลรามาโดนเพื่อนหมอตำหนิ คุณทำเงี้ยแพทย์ปัจจุบันก็เสียจรรยาบรรณหมดสิ ตอนหลังก็เลยให้เบอร์หมอบังแล้วไปคุยกันเอง นอกโรงพยาบาล คุณหมอพาไปรักษาที่โรงพยาบาลรามาเลยนะแล้วโดนเพื่อนหมอว่า เก่งมากชื่อบังสุไลมาน อยู่หนองจอกเนี่ย ผมว่าคนไข้ไปเป็นร้อยแล้วไปหาเขา จะนัดผ่าตัด เดือนหน้าเงี้ยหายหมดไม่ได้ไปหาหมอแล้ว ติดเตียงมา7 ปีครับนวด12 ครั้งเดินได้ขี่จักรยานได้ เก่งมากแต่หมอเนี่ยเขา เข้าละหมาด ออกมาจากเขาเรียกโบสถ์ใช่ไหม สุเหร่าอ่ะ ออกมานอนหงายแล้วบอกว่ามีคนบอกข้างหูว่าถ้า บางอยากหายอ่ะบางรักษาคนดิจะหายบางบอกตัวยังไม่รอดเลย <laughs> บอกว่าเขาหายจริงอ่ะหายเสร็จเลยรักษาคนพอรักษาเสร็จ เขามีอาชีพปะผุรถยนต์อ่ะขายมือสองอ่ะต้องเลิกอ่ะ เขาไม่ให้ทำไอ้แก๊สถังไฮโดรเจนนะที่เขาเป่าแก๊สอ่ะระเบิดอ่ะ เขาไม่ให้ทำให้รักษาคน แล้วห้ามเรียกร้องด้วย ห้ามเรียกร้องราคาค่ารักษาห้ามเรียกร้อง
เขานี่คือใคร
ฮะ
เขานี่คือใคร ที่ว่าเขาไม่ให้ทำเขาคือใคร
ก็คือเหมือนพระเจ้าเขาแหละแต่ผมรู้จักว่าเป็นชื่อพระอะไรนะ
อะเลาะ
ไม่ใช่ พระศิวะพระศิวะ ที่พูดกับพ่อแม่ผมอะเขาสื่อกับพี่บางได้ หมอบางไม่รักษาเองเนี่ยหมอบางมีคนสอนอ่ะยายว่ามาอนุญาตให้พูด พระศิวะใช่ไหมเอ้ายายรู้ได้ไงอ่ะ พระศิวะ เขาเป็นแล้วเขาสวดภาษาอะไรก็ไม่รู้ตอนเขารักษานะ ก็สวดแล้วกด ผมว่า มันเป็นแปลกๆผมปวดข้างขวาเขามากดข้างซ้ายหาย เขาบอกเส้นมันถึงกัน เนี่ยหมอบางเนี่ยเก่งมาก แล้วก็ ผมไปเจอหมอแปลกๆเยอะ <laughs> ตั้งแต่รับพ่อปู่ชีวกเนี่ย เรียนไปต้องมีพ่อปู่ชีวกเป็นเหมือนบรมครู นะครับ เป็นหมอรักษาพระเจ้าใช่ไหม ก็เลยมีความรู้เรื่องสมุนไพรพอสมควร แต่สอบไม่ผ่านครับ <laughs> เป็นหมอเถื่อนอย่ามาเชื่อผมเยอะนะ
ครับรักษาตอกเส้นครับ
ตอกเส้นผมไม่อยากนำเสนอครับเพราะว่า โยมอาจารย์ไอ้ทิศศรีไพรอ่ะที่ศึกไปอ่ะ ก็เคยมีการตอกเส้นแล้วคนตาย แล้วก็การตอกเส้นเนี่ยมันถ้าตอกไม่เป็นมันทำให้เส้นช้ำ แล้วก็เส้นเลือดแตกข้างในครับแล้วก็เสียชีวิตภายหลัง คือถ้าตอกเป็นก็ดีอาจารย์แต่ถ้าตอกไม่เป็นอันตรายมันอย่าไปเสี่ยงตอก
ผมเคยไปลองมาที ช่วยได้อยู่
อย่าไปเสี่ยงตอกผมว่าอันตราย
เรื่องฝังเข็มยังมีตำราเรียน ใน
ฝังเข็มก็เคย
การแพทย์
โยมที่เบลเยียมเข้ามาเมืองไทยครับเรามาถวาย28 เข็มรอบสะดือผมอะ เหงื่อตอกเหงื่อออกทั้งตัวเลยครับแปลกมากเขาฝังเข็มลดไขมัน ครึ่งชั่วโมงเหงื่อแตกทั้งตัวเลย เขาฝังรอบสะดือผม28 เข็ม แล้วฝังไม่ถึงฝังนิดเดียว อาจารย์นอนเฉยๆนะคะ สักพักครึ่งชั่วโมงโยม อาตมาเหงื่อแตกอ๋อนั่นแหละดีแล้วค่ะไขมันมัน เผาเอเนจีเผา อันนี้เชื่อ
กี่ครั้งหายครับ
ผมลองครั้งเดียวเขามาจากเบลเยียมคนจีน แล้วมาเรียนธรรมะที่ สำนักอะแล้วก็มารักษาตอนกฐินพอดี ส่วนเครื่องเป่าสนใจใครมีพวกคอบาไหล่นะเดี๋ยวนิมนต์ห้อง306ใกล้ห้องน้ำอ่ะผมพักเท่านั้น ไปใช้ได้ นะครับ เป่านะเป่าศีรษะ1 นาที หลังใบหู2 ข้างอย่างนาที ฝ่ามืออย่างนาทีฝ่าเท้าแล้วรักษาอาการที่เป็น เช่นคอบ่าไหล่เนี่ยผมรักษาข้อมือก็เป่า6 จุดแล้วมาเป่าข้อแขนที่ปวด มันก็ยุบ เป็นเครื่องพ่นลมร้อนพร้อมปล่อยคลื่นพลังงานแม่เหล็กโลก เทราเฮิร์ตซ์กับคลื่น MPFS เรียกยาก
เป็นของ
เป็นของเยอรมัน แต่ประกอบที่จีน นำเข้ามาเมืองไทย2 ปีแล้ว ผมนั่งฟัง2 เดือนผมตัดใจซื้อ 1ผมไม่ขึ้นมันขึ้นได้แล้วก็ผมงอกทำให้ดำได้ แล้วเราบวช3-6 ปีหัวล้านหมดแล้ว ก็เลยมาเป่าเล่นดู แต่ก็ดีครับร่างกายก็ดี มันสามารถเอาไขควงไฟฟ้าแล้วเช็ค ว่ามีคลื่นวิ่งไหม ไอ้ควงวัดไฟเราอะ ถ้าปกติไม่มีคลื่นไม่มีเสียงดังใช่ไหม ถ้าเป่าคลื่นตัวนี้ปุ๊บมาแตะติ๊ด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 ดัง เหมือนมีคลื่นปล่อยคลื่นมา
เครื่องวัดธรรมชาติ
ไอ้ไขควงไฟฟ้าเพราะที่มันเป็นไฟอะติ๊ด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 นั่นนะ ไว้ใช้วัดคลื่น สงสัยหลวงพ่อคงไม่มาวันนี้4 โมงแล้ว คงเป็นพรุ่งนี้แหละ
4 โมงปล่อยปานะค่ะ
จ้ะ
4 โมงปล่อยปานะ
โอ้ขอไปปานะก่อนงั้นเดี๋ยวค่อยไปพักข้างบน น้ำปานะตอนบ่ายนะ
อ่า4 โมง ก็ปานะเสร็จก็
ไปส่งน้ำ
นะ แล้วค่อยมา
6 โมง 6:10อาจารย์ลงมานี่ 6:30เริ่ม สวดมนต์ทำวัดเย็น นั่งสมาธิกรวดน้ำ